กันพ่อบอกว่าเดี๋ยวมึงก็ไปตีกันอยู่หน้าเจ๊ไปทะเลาะกันหน้าเจ๊มันก็ดูไม่ดีอีก พ่อบอกว่านะไปทำงานอ่ะดียิ้มแย้มไว้นะ หน้าเจ๊ห้ามไปแสดงสีหน้าว่าทะเลาะกันด่ากันไม่เอา แล้วบอกว่าถ้าอยู่ข้างนอกให้แสดงเป็นคนอื่น แต่ให้ยิ้มที่สุดอยู่บ้านแม่พี่บีว่าหนูอย่างนี้พ่อพี่บีว่าหนูอย่างนี้บอกพ่อแม่ มีอะไรให้พูดออกมาหมดอยากได้อะไรพ่อหนูอยากได้แบบนี้แม่หนูอยากได้แบบนี้ ให้บอกพ่อแม่ถึงได้รู้ถ้าหนูไม่บอกหนูพ่อแม่ก็ไม่รู้ถ้าเป็นเรียนหนู
ฉลอง
นะ
เออ
แล้วเดี๋ยวรอพ่อกลับอยู่บ้านไหม
ไม่ต้องนะให้พ่อไปนู่นเราไปเอง
เออ อืม ใช่มีเพลงแล้วฟังแล้วหลายเพลงเพลงน่ารักดีอะแม่
เอาเลย
ไอ้บัวไปจัดที่หนึ่งเลยมึงเอา
อ๋อแม่บอกว่าซื้ออันนี้เวลาพ่อกับแม่ทะเลาะกันแล้วอัดเสียงไว้แล้วก็มาเปิดฟัง
ไอ้แบมบอกไงนะ มันได้แล้วพี่รู้มากพี่รู้มาก
อัดเสียง
ทำไมให้แม่พูดหน่อยดิ
ฉลอง5ซับ
ลูกใคร ลูกใคร
ลูกใครลูกแบม